สวัสดีครับ วันนี้ Arita Farm ทุ่งศรีอุดมนะครับ จะให้ดู นะครับการปลูกปอเทืองเพื่อปรับปรุงดินนะครับ ตอนนี้ก็ ออกดอกเยอะนะฮะจนจะมีฝัก พอดีรอรถไถมาไถให้อยู่ นะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ4ไร่กว่านะครับแต่ว่าหว่านไม่ทั่วเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ทุ่งดาวเรือง นะครับ ตรงนี้อีก 2-3 วันเดี๋ยวรถมาไถ กะว่าจะปลูกมันสำปะหลังแบบอินทรีย์นะครับ นี่เราจะเน้น การทำเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็ที่ไร่เนี้ย จริงๆมีไฟฟ้าถึงแล้วแต่ว่า นโยบายที่นี่เราจะใช้แบบค่าพลังงานไฟฟ้า0 บาทนะฮะเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลัง สูบน้ำลงคลองไส้ไก่ ก่อนหน้านี้คลองนี้อุดมไปด้วยแหนแดงนะฮะตอนนี้ตายหมดกำลังเอาชุดแหนแดงชุดใหม่กำลังลงอยู่ นะครับ และที่ท่านเห็นอยู่นั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half นะครับรับแสงได้2ด้านนะครับขนาด740 วัตต์ ปั๊มน้ำหมายถึงปั๊มน้ำที่ใช้นะครับ ขนาด740 วัตต์นี่ฮะ นี่กล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็แพลนให้ดูนะครับที่เขียวๆก็คือเป็นนาข้าวยังไม่ได้ไถนะครับรอรถไถ นะฮะ แล้วก็นี่คือบ่อสระน้ำ สำหรับเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ อันนี้เราก็จะ เพื่อที่จะทำปลาส้มอินทรีย์นะครับ อันนี้สระน้ำนะฮะ นี้เราจะออกแบบระบบไว้ประมาณเป็นแบบนี้นะครับ คือจะสูบน้ำขี้ปลาจากบ่อเนี่ย ขึ้นมาใช้ขึ้นมาแท้งนี่นะครับแท้งนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร 20สูง10 ปอกก็ประมาณ5 เมตรหน่อยๆนะครับแล้วสูบน้ำเพื่อที่จะปล่อยน้ำระบบใช้แรงดันแรงโน้มถ่วงนะฮะแล้วก็ปล่อยให้พืชในไร่นะครับ แล้วก็เวลา น้ำเต็ม แท้งเนี่ยก็จะมีระบบสปิลเวย์หรือว่าไหลกลับ มาเข้าชุดกรองนะครับแต่ยังไม่ได้ติดตั้งแต่เล่าหลักการให้ฟังว่า แล้วก็มากรองน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำคืนบ่อนะครับก็จะทำให้ระบบบำบัดน้ำทำให้ปลาเราเนี่ยมีรสชาติดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ดูปลานิดหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมครับหมูมัจฉาแหวกว่ายเห็นไหมฮะ นี่ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือปลาตะเพียนนะครับ หลักๆคือตะเพียนแต่ก็จะปล่อยประมาณ 3-4 พัน 30 ปลานะครับ ก็จะมีปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ปลาในสำหรับเป็น กินที่ผิวดินนะฮะปลานิลก็จะกินกลางๆส่วนกินผิวน้ำก็จะเป็นตะเพียนนะครับซึ่งที่นี่เราเน้นตะเพียนเป็นหลักอยู่แล้ว นะครับแล้วก็จะมีปล่อยหอยขม นะครับมีหอยขมแล้วก็หอยทราย นะครับ นี่ครับปลากำลังแหวกว่ายส่วนปลาที่ท่านเห็นแหวกว่ายอยู่นี้ก็คือ มีอายุมีอยู่3รุ่นนะครับก็จะมีไซส์ใหญ่เหมือนกัน รุ่นแรกเราปล่อยประมาณ20ประมาณต้นเดือนกุมภานะฮะ แล้วก็ มีนา นะครับ มีอยู่ 2-3 รุ่นนะครับ นี่ฮะแล้วก็เพิ่งปล่อยไปวันที่24ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับ นี่พี่น้องดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมปลูกหญ้า เป็นแนววินเบรกนะครับในการทำเกษตรอินทรีย์เราต้องปลูกหญ้ารอบคันที่นะครับเนื้อที่ที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะประมาณ เนื้อที่ประมาณ20ไร่นะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนสนาม ตำบลนาเกษมอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในชื่อไร่อริยะฟาร์มทุ่งศรีอุดมนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวให้เข้ารูปเข้ารอยหรือว่าให้เริ่มปลูกกล้วยนะฮะหรือดำนาเสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ